ชวนแม่นั่งกินในห้างแม่บอกว่าอุ้ยมาร้านนี้ดีกว่าอร่อยก็เลยออกมานั่งกินตรงนี้
<laughs>
<laughs> แม่ก็เคยมากิน
นานแล้วไงไม่ได้มา
นานแล้วไม่ได้มาแม่คิดถึงร้านร้านนี้เนาะก็เลยแบบออกมา อืม ดูแม่
อืม
อืมกุ้งตัวเบ้อเร่อเลย
กุ้งใหญ่มาก
กุ้งตัวใหญ่
กุ้ง
ใหญ่มาก
กุ้ง สองตัวเลยนะ
โอ้เต็มจานเลยนะคะเนี่ย <laughs> กะเพราหมูกรอบเต็มจานเลย อร่อยไหมแม่ อร่อย มาแล้วขอบคุณค่ะโอ้ ผัด ผัดพริกอ่อนไก่
วันนี้ก็ออกมาทำธุระอะไรหลายอย่างเลยนะคะ หลังจากกินข้าวเสร็จนะ เราก็ขับรถผ่านมาเห็นทุเรียนเขาขายข้างทางนะ มันน่ากินน่ากินนะคะ สะดุดตามาแต่ไกลเลยเหลืองสวยงามน่ากินมากๆ เราก็ไม่พลาดที่จะแวะเพราะว่าแม่กับน้องชายชอบกินมากนะคะ แบบไม่ปอกก็มีเนาะ เวลาเราจะซื้อเป็นลูกหรือซื้อเป็นปอกอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เรา แต่ว่าส่วนมากถ้าซื้อทุเรียนอ่ะจะชอบซื้อแบบที่เขาปอกเอาไว้แล้ว กินมันก็สะดวกต่อการกินดีนะน้องชายเขาก็สั่งไงว่าพี่ผึ้งไปตลาดอ่ะอย่าลืมซื้อทุเรียนมาฝากผมด้วยนะ เพราะว่าเขาจะชอบทุเรียนมากนะคะ น้องชายกับแม่อย่างเงี้ยเวลาออกไปทำธุระข้างนอกทีไรอย่างเงี้ยก็จะซื้อทุเรียนมาฝากเขาทุกครั้งเลยนะ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เป็นช่วงบ่ายแก่ๆเลยแหละร้อนร้อนนะคะ ผึ้งก็เอาของลงจากรถเนาะแล้วก็เอามาจัดร้านให้แม่นะคะ จัดใส่ร้านเติมของให้แม่อย่างเงี้ยก็จะเป็นร้านเล็กๆเนี่ยแหละค่ะ พอให้แม่ได้มีอะไรทำอยู่บ้านก็ก็แก๊กๆของแกไป พอให้แบบว่าไม่เบื่อไม่เหงาอย่างเงี้ยเหมือนมีอะไรทำมีรายได้เป็นของตัวเองนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยละค่ะ แต่ว่าแถวหมู่บ้านผึ้งอ่ะก็มีร้านค้าแบบเนี้ยร้านขายของชำเยอะๆนะคะ มีแต่ร้านใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ส่วนแม่ผึ้งก็ทำที่ตัวเองไหวนะคะ เป็นร้านเล็กๆอย่างเงี้ย พอได้มีอะไรทำอยู่บ้าน แบบว่าพอเปิดบ้านออกมาจะได้แบบเหมือนรู้ว่าโอ้ตัวเองมีงานทำนะ จะได้แบบว่าไม่รำคาญไม่หงุดหงิดตัวเองวันไหนขายไม่ได้เราก็คิดว่าเนี่ยมันเป็นของชำไงมันเป็นของแห้งยังไงเราก็ต้องใช้ของในร้านแบบนี้อยู่แล้ว ถ้าเราไม่ได้แบบมีของในร้านแบบนี้เราก็ต้องขับรถไปซื้อเขาอยู่แล้วไง มันก็มีบางวันนะที่ขายได้ขายไม่ได้นะคะ เพราะว่าขายของชำแบบนี้มันก็ไม่ได้แบบกำไรมากมายหรอกค่ะ เราก็อาศัยเอาใช้เองในบ้านด้วยไง ถึงแม้ว่าวันนี้ไม่มีพ่อแล้วเนาะ ทุกอย่างก็ต้องดำเนินต่อไป เพียงแค่บางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงบ่ายๆแดดก็จะแรงแรงนะ ส่วนมากแม่ก็จะเข้าสวนตอนเย็นๆนั่นแหละค่ะ ตอนที่ว่าแดดมันไม่มีแล้วอย่างเงี้ย แม่ก็จะเดินเข้าสวนเข้าไร่ปกติของเขานะคะ ที่เขาทำเป็นชีวิตประจำวันของเขาทุกวันทุกวันนะ
แม่
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรเอ่ย วันนี้ทำอะไร
โอ้ย ตัดกิ่งกล้วย
โอ้ยขยันแท้นอ
ขยันเนี่ยทำไมอ่ะ
ตกตอนเย็นก็ถือมีดอันนึงก็เข้าสวน ตกแต่งใบกล้วย อู้ต้นนี้มันสูงมากเลยนะแม่เนาะ
หัวปีกล้วย
อันนี้มันกล้วยพันธุ์อะไรนี่แม่ พันธุ์กล้วยอะไรนี่แม่
ไหน
เนี่ยพันธุ์เนี้ย
กล้วยลำบ้า
กล้วยน้ำว้าเหรอ
อืม
ไหน อู้หัวปีใหญ่มาก <laughs> หัวปีกล้วยอย่างใหญ่เลย เนี่ยแม่จะมาตกแต่งสวนไม่ให้มันรกนะคะ เพราะว่าไอ้กลัวงูไง ละบ้านเรายิ่งแบบว่าเป็นป่าเนาะ
นี่สีคมเลย
อยู่ป่าอยู่ดงก็ต้องแบบว่าทำให้มันแบบว่าเตียนเตียนหน่อย เตียนเตียนให้ดูแบบว่าเป็นระเบียบ ฟันค่ะแม่ชอบมาฟันอย่างเงี้ยแหละ ครั้งแรกว่าจะเอาไว้ให้ขึ้นสูงๆเนาะ ให้แบบว่าเพื่อนบ้านมาตัดเอาไปให้วัวกินไง แต่ว่าแม่กลัวงู แม่ก็เลยมาฟันก่อน ฟันไม่ให้มันแบบว่าขึ้นสูงมากอะ เวลาแม่เข้าสวนมาจะได้ไม่อันตรายไง มาออกกำลังกายเหรอแม่
อืม
พอไอ พอเย็นปั๊บอากาศแบบว่าดีๆหน่อย ก็ถือมีดเล่มนึงเข้าสวนเลย ฟันหญ้า ส่วนมากจะเป็นกล้วยเนาะแม่เนาะ
อืม
กล้วย นี่ส่วนมากจะเป็นกล้วย กล้วยขนุน โอ้ขนุนแม่ก็ปลูกหลายต้นนะเนี่ยแม่ ขนุน กล้วย มะพร้าว โอ้หลายอย่างอยู่ แม่ปลูกหลายอย่าง
มุดอืม
แต่ก่อนนี้ก็ปลูกหลายอย่างแต่ว่ามันตายใช่ไหมแม่
อืม
ดินมันดิน
มันแห้งมันแห้ง
ดินมันแบบว่าไม่ใช่สำหรับปลูกเนาะ ดินมันแบบ มันเป็นดินอะไรแม่ ดิน ดินก้อนหินเหรอ แม่จะปลูกแค่ตรงแบบว่า รอบๆ แต่ว่าตรงกลางอ่ะ แม่จะให้มันแบบว่าเตียนๆโล่งๆ ทำอะไรแม่
ก็จะสั้นอันเอานี่มายึด
อ๋อ นี่ไงแม่เอาลวดที่หนูซื้อมานั่นไง
ไม่ใช่ไอ้มันมีอยู่ไอ้ตัวที่ล็อกสีแดงสีเขียวอะซื้อตัวนั้นมา
อ้าวเหรอ เสร็จแล้วเหรอแม่
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็ลาให้หนูหน่อย ลากล้องให้หนูหน่อย
อ่าสวัสดีคะ
วันนี้เพื่อน่ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ
ขอ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้น ใบย่านาง